ค่ะ พี่น้อง ป้าดาพามาแกงเห็ดขมค่ะพี่น้องแกงเห็ดขมกินข้าวจ้า อันนี้ป้าดา ลอกหนาเขาออกเนาะค่ะเนาะ ลอกเอาสีม่วงๆออกค่ะ เราสิแกงนะคะ เห็ดผึ่งขมค่ะเห็ดผึ่งยูคานี่แหละค่ะพี่น้อง ลอกด้านหนาเขาออกเนาะค่ะ ที่เขาเป็นสีม่วงนะคะลอกมันเป็น เอามาต้มค่ะพี่น้อง น้ำเดือดๆก็จะต้มกันค่ะ ใบสีดานะคะนะ ใส่ใบสีดาลงไปค่ะ ลอกออกลอกหนาสีม่วงๆออกก็เป็นสีขาวที่เลยพี่น้อง ตัดดอกก็นอกนะคะเนาะ ต้มให้ จืดจักหน่อยก็แกงได้แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ว่าสิใส่หยังก็สร้างรสชาติเขาสิออกขมคือเก่าเนาะค่ะ แต่ว่าสิขมน้อยขมหลายเท่านั้นนะคะพี่น้อง ต้มจัก20 นาทีก่อนค่ะแล้วค่อยมาแกงเนาะค่ะเนาะ ที่ต้มเอาไปหาเตรียมเครื่องกันเนาะค่ะ แกงบ้านๆเฮากินนี่ค่ะพี่น้องแซ่บๆ ต้มเรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้ค่ะเครื่องเฮาสิตำใส่เนาะค่ะพี่น้องก็สิมีตะไคร้นำเนาะค่ะ แกงง่ายๆค่ะนี่ผักตูผักอีขาค่ะ ตำค่ะพี่น้อง หอมกระเทียมพริกตะไคร้เนาะค่ะเนาะ มาสดๆแกงสดๆอร่อยจ้า ก็รสจัดจ้าน น้ำยานางข้นๆค่ะพี่น้อง เห็ดที่ต้มไปค่ะ โอ้ ค่ะ ฝนมาแล้วค่ะพี่น้องเฮ็ดกับข้าวค่ะ โอ้ ฟ้าฮ้องบึมๆมาแล้ว เฮ็ดกับข้าวแข่งฝนแข่งลมมาเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ฝนมาแล้วฝนมาแล้วจ้า เข้าบ้านเข้าบ้านฝนตก <laughs> บรรยากาศค่ะพี่น้องยามแลง เฮ็ดกับข้าวยามแลงยามค่ำนี่แหละค่ะพี่น้อง อ้าวเฮ็ดกับข้าวแข่งฝนค่ะฝนมาแล้วค่ะพี่น้อง ตกโดนตกแห้งอยู่เด้อค่ะ กับข้าวตรงฝนเฮ็ดกับข้าวแข่งฝนจ้า ปุ๊บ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 แล้วค่ะ เติมปลาร้าค่ะ เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วพี่น้อง ใส่ปลาร้านัวๆ นี่ ปลาร้านัวนัว ผงนัว ขมจ้า ใบมะขามอ่อนค่ะพี่น้อง ตัดส้มนะคะ กับข้าวยามมืดยามค่ำเด้อพี่น้องฝนสิมาแล้วค่ะ ขามอ่อนใบมะขามอ่อน ลูกโดด ฝนมืดมาแล้วค่ะพี่น้อง ฝนมืดมาแล้ว แซ่บๆค่ะพี่น้อง แกงเห็ดขมค่ะ รอให้พริกสุกแล้วค่ะเนาะใส่ลูกโดดลงไปนำค่ะ น้ำยานางข้นๆเด้อค่ะพี่น้องบ่ขมนะคะพี่น้อง แซ่บจ้า สุกแล้วค่ะ แกงเห็ดขมค่ะพี่น้อง ใส่ตู้ผักขาลงไปค่ะ อร่อย โอ้ย หอม หอมผักขาหุยๆ เลยค่ะ เลยกินข้าวนำกันจ้าพี่น้อง ข้าวเย็นนี้ค่ะ แกงเห็ดเผิ้งขมจ้า เด้อ เพื่อนๆ พี่น้อง ลูกหลานทุกผู้ทุกคนกินนำป้าดาได้จ้า แกงเห็ดเผิ้งขมจ้าพี่น้อง เก็บมาสดๆ จากทุ่งนาค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ข้าวเย็นนี้ค่ะ มาผู้ละถ้วยละถ้วยจ้า สดหอนๆ เลยค่ะพี่น้อง บ่ขมนะคะ ต้มใส่ใบสีดานะคะพี่น้อง ต้มสองน้ำก็มาแกงเลยเนาะค่ะเนาะ ที่สำคัญคือลอกเอาสีม่วงๆ ออกเนาะค่ะ สีม่วงๆ อยู่หลังดอกนะคะ แซ่บค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามจ้า ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามเก่า ผู้ติดตามใหม่เนาะค่ะเนาะ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจป้าดาบ้านทุ่งจ้า สวัสดีค่ะ